เห็นคุณพิมรี่พายก็มาขอโทษแล้วใช่ไหม จริงคุณโทนี่เขาขอโทษก่อนแล้วนะเขาบอกถ้าเกิดทำอะไรให้ไม่สบายใจก็ขอโทษด้วยครับลุงก็ขอโทษเลยจริงๆคุณทักษิณก็น่ารักนะ แกก็น่ารักนะเออนะ ทั้งที่ความจริงแกไม่จำเป็นต้องขอโทษอ่ะ นะครับ แต่แกบอกทำให้ไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วย นี่ก็คือมุมน่ารักของคุณทักษิณนะ นะ ผมไม่ได้สาวกเขาหรอกครับ นะ ผมก็แค่รู้ว่าเขาเป็นนายกที่เก่งที่สุดของคนไทยแต่ว่า เขาก็ไม่ใช่นายกที่ดีที่สุดของคนไทย แต่เขาเป็นนายกที่เก่งที่สุด นะของคนไทย แค่นั้นเองนะครับ ผมแยกแยะได้ว่าอะไรที่ควรชมอะไรควรตำหนิ แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาอวยไม่ใช่ผมแน่นอน อะไรที่เป็นมุมดีๆผมก็ชมอะไรที่มุมไม่ดีผมก็ตำหนิติติงนะ แต่วันนี้ผมเห็นผมดูคุณโทนี่เขาก็ออกมาขอโทษเนี่ยผมว่า ถ้าเป็นผมผมคงไม่ขอโทษ นะแต่คุณโทนี่เขายังขอโทษอ่ะเออ แกก็มีมุมน่ารักนะ เพราะไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ก็แค่บอกว่าเออนะเขา ชื่นชมแล้วถูกด่าเนี่ยผมก็เออกูทำผิดอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมแต่แกก็ยังอ่ะถ้าเกิดทำให้ไม่สบายใจนะ ก็ขอโทษ นี่ความน่ารักอันนี้ยอมรับ ยอมรับคุณโทนี่นี่ คือเป็นผู้ใหญ่มากอ่ะ เป็นผู้ใหญ่มากที่ไม่มาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้โอเค ขอโทษแล้วกันถ้าทำให้ไม่สบายใจ นะครับ เออ ผมก็เลยว่าเออคนเขา มีความเป็นผู้ใหญ่เนาะ คนผ่านโลกมาขนาดนี้นะ ผมเชื่อคุณทักษิณไม่โกรธหรอกโดนด่าแค่นี้กระจอกมาก เพราะชีวิตคุณทักษิณนี่โดนเยอะ ใช่ไหมครับโดนหนักกว่านี้เยอะ โดนยึดอำนาจ ใช่ไหมโดน ต้องวันนี้ต้องเล่ร่อนอยู่ต่างประเทศนั้นชีวิตแกโดนอะไรมาเยอะกว่านี้ แล้วในชีวิตจริงๆตั้งแต่ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยแกเจออะไรมันหนักกว่านี้เยอะนั้นการโดนเด็กคนหนึ่ง ด่าแกก็ ผมว่าแกก็ไม่ได้คิดอาฆาตมาตร้ายอะไรนะ แล้วแกก็ โชว์ความเหนือชั้นด้วยนะ โอเคถ้าทำให้ไม่สบายใจก็ขอโทษโห ผมฟังแล้วผม ผมอึ้งเลยอ่ะแค่นี้นะ ผมฟังแล้วผมอึ้งนะ ว่าเอ้ย จริงผมไม่ได้ชอบคุณโทนี่นะ ออกจะเป็นศัตรูซะด้วยนะแต่ผม เห็นนึก แม่งผมประทับใจอ่ะผมเออ แกมีมุมน่ารักว่ะ ยอมยอมแพ้ นะครับ เออใช่ไหม ครับ ผมผมไม่คิดไงว่าแกจะจะออกสวยขนาดนี้ไง เออ แกโดนด่าแกคือแก แกไม่ไม่ให้ราคา <laughs> คือกูกูชมแล้วกูโดนด่าว่าถ้าถ้าทำแล้วไม่สบายใจผมก็ลุงก็ขอโทษเลยนะไอ้เชี่ยโคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลยนะ <laughs> ผมว่าเออมุมนี้คือมุมน่ารักนะของผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ก็ไม่มาทะเลาะกับเด็ก แกก็ตัดบทเอาขอโทษแล้วก็ เห็นไหมครับ นี่คือคนที่ฉลาดนะครับ นี่แกถึงผมบอกว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ฉลาดมาก แก้ปัญหาได้เก่งมาก นะครับ เออ นะ แกแก้ปัญหาได้ดีไงเนี่ยคือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ นี่คือจุดแข็งของคุณทักษิณนะ แกมีสติดีมากแล้วแกก็ผมก็ยอมรับว่าการแก้ปัญหาในช่วงที่แก มีปัญหาเนี่ยนะตั้งแต่หวัดนงหวัดนกใช่ไหม วิกฤตของชาติหลายๆเรื่องเนี่ยต้องยอมรับคุณโทนี่แกแก้ปัญหาได้ดี ผมยังเชื่อในสัญชาตญาณของนักธุรกิจนักบริหารเนี่ยผมเชื่อ แต่ผมไม่เชื่อในสัญชาตญาณของทหารเลย เพราะมันบ้าอำนาจ มันผิดไม่เป็น ทหารนี่ไม่เคยรับผิด ทหารนี่ผิดไม่เป็นเพราะชีวิตกูเคยจะสั่งอย่างเดียว ลูกน้อง ไม่มีสิทธิ์เถียง คำสั่งของเจ้านายคือที่สุด นี่คือทหาร นะครับ นายถูกเสมอนั่นคือทหาร แต่การบริหารประเทศเราไม่ต้องการทหารเราต้องการนักบริหาร ใช่ไหมครับ เออ เนี่ยวันนี้ผมผมยิ่งผมไม่เคยติดตามทั้งพิมรี่พายทั้งคุณโทนี่ผมก็เฉยๆผมก็มีชีวิตของผมอยู่นะแต่เอ้ยเจ๋มันเรื่องมันรุนแรงเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะเข้าไปดูผมเห็นแป๊บเดียวผมก็รู้อ๋อ ผมก็พอแล้วผมก็ไม่ได้ไปกดฟังนะผมขี้เกียจฟัง อืม อืมนะครับ ส่วนคุณทิลาบอกว่าการที่คุณทักษิณพูดถึงแค่ห้านาทีเนี่ยห้าวินาทีใช่ไหม ทำให้ชีวิตยุ่งยาก ผมก็อยากจะ บอกพิมรี่พายเนาะ ชีวิตคุณน่ะมันยุ่งยาก ตั้งแต่คุณ เอาตีรูปหน้าเขาแล้ว <laughs> นะ นะ ชีวิตคุณไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่าห้าวินาทีที่คุณทักษิณพูดถึงคุณหรอกครับ แต่ชีวิตคุณมันยุ่งยากตั้งแต่คุณ ฉีกหน้าเขาไปกี่ครั้งแล้วครับ ตั้งแต่โซล่าเซลล์ ใช่ไหมตั้งแต่น้ำประปาบาดาลตั้งแต่ไฟคลองเตย ใช่ไหม ตั้งแต่ อะไรล่าสุดในโรงพยาบาลสนามเนี่ย ชีวิตคุณมันยุ่งยากมานานแล้วและชีวิตคุณอยู่ในความเสี่ยงมานานแล้ว นะมันไม่ใช่ห้าวินาทีที่คุณทักษิณพูดถึงคุณหรอก จริงๆชีวิตคุณมันวนวุ่นวายมาตั้งนานแล้วนะ ผมผมเตือนเลยดีกว่าเพราะว่า นะครับที่คุณควรระวังไม่ใช่คุณทักษิณ เพราะคุณไปฉีกหน้าเข้ามาต้องสี่ครั้งใหญ่ๆนะ คุณกับผมมันไม่ได้ต่างกันหรอก นะครับ นะ คุณจะเลือกชีวิตสงบสงบมันเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณไม่มีทางที่จะมีชีวิตสงบหรอกครับ คุณจะโดนเช็คบิลมันไหนผมไม่รู้นะนี่ผมก็เตือนนั้นคุณระวังนะครับถ้าคุณกลัวความยุ่งยากนะ คุณอย่าไปฉีกหน้ารัฐบาล เจ็ดแสนล้านแล้วครับก็คือหนี้ที่ลูกหลานต้องช่วยกันชดใช้ ถ้าตราบใดที่นายประยุทธ์ยังเป็นนายกนะครับ นะครับถ้านายประยุทธ์ยังเป็นนายกนะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ ออกพรบเงินกู้ นะครับนะ แล้วก็อาจจะมีโควิดระบาดรอบสองรอบสามรอบสี่ แล้วก็จะมีแต่คำโกหก นะครับ ก็จะตอแหลหลอกประชาชนไปวันๆสิ่งที่ที่คุณจะได้เจอนะถ้านายประยุทธ์เป็นนายกนะ แล้วก็พรกฉุกเฉิน นี่ขยายแล้วนี่นี่ขยายนี่ เห็นไอ้เลมาบอกเมื่อกี้ข่าวบอกว่า เห็นควรที่ต้องขยายพรกฉุกเฉินไปอีกระยะหนึ่ง ฉุกเฉินพ่อไงสัตว์เป็นปีเนี่ย จนป่านนี้ยังไม่สามารถใช้กฎหมายปกติในการบริหารประเทศได้ นะครับ พรกฉุกเฉินไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยครับ ระบาด บ่อนแรงงานเถื่อน นะครับ คดีหอยเน่าทองหล่อ กูไม่เห็นพรกฉุกเฉินทำส้นตีนเลยได้เลย การ ฉวยโอกาส นะครับขยายพรกฉุกเฉินไว้เพื่อรักษาอำนาจตัวเอง ไม่ได้มีประโยชน์ส้นตีนอะไรกับประชาชน นะ เออนั่นมึงคิดว่าประชาชนเขาโง่กับมึงขนาดนั้น นะครับ เออประชาชนในประเทศนี้ไม่มีใครเขาโง่กับมึงหรอก เขาแพ้มึงแค่เรื่องเดียวนะ คือวาสนา นะครับ เออเขาวาสนาสู้คุณไม่ได้ไง คุณอาจจะเป็นคนโง่แต่วาสนาดีไง <laughs> แค่นั้นเองนะไม่มีเหี้ยอะไรเหนือประชาชน สติปัญญาก็ไม่ได้เหนืออะไรกับประชาชน อย่าคิดประชาชนโง่ นะครับ วันนี้เคสทองหล่อนะ คนตายจากเคสทองหล่อกี่คนเอาแค่นี้ เออ ญาติพี่น้องคนที่ตายนะ ถ้าเกิดไม่มีเคสหอยทองหล่อเนี่ย ญาติพี่น้องคุณจะตายไหม นักคอมจะตายไหม เออ นะ แต่วันนี้กูไม่เห็นพรกฉุกเฉินช่วยเหี้ยอะไรใครได้ มีไว้แค่เราแค่สกัดม็อบรักษาอำนาจ แค่นั้นเอง แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ขยายอีกแล้วพรกฉุกเฉิน ทุกวันนี้ กู้อย่างเดียว กู้อย่างเดียวแล้วก็แจกอย่างเดียวใช่ไหม หนึ่งล้านล้านที่ผ่านมาคือหมดไปกับการแจกใช่ไหมครับ ไม่ได้กู้ไม่ได้เอามา ฟื้นฟูเศรษฐกิจ เลยใช่ไหมครับไม่ได้มาแก้ปัญหาโควิดเลยใช่ไหมครับ หนึ่งล้านล้านบาทที่หมดไปตอนนี้เหลือจะประมาณแสนล้านเนี่ยจากหนึ่งล้านล้านนะ นะครับได้มาแก้ปัญหาโควิดส้นตีนอะไรบ้าง กูเห็นมีแต่แจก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  ชิมชอบใช้มั่งพลังประชารัฐมั่งใช่ไหมคนละครึ่งมั่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งบ้างใช่ไหม เออ ดังนั้นไอ้พรกู้พรกเงินกู้เนี่ยครับที่อ้างว่าหนึ่งล้านบาทเนี่ยเพื่อจะมาแก้ปัญหาโควิดเนี่ย แก้เหี้ยอะไรมั่ง แก้เหี้ยอะไรมั่ง กูก็เห็นยังระบาดอยู่เนี่ย ใช่ไหมครับมีเงินหนึ่งล้านล้านบาทอยู่ในมือเพื่อจะมาใช้ในการแก้ปัญหาโควิด เป็นไงครับตอนนี้ ทั่วประเทศเลยนะครับ สรุปไอ้หนึ่งล้านล้านบาทนี่ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยใช่ไหมครับ ฮะ เออ เรามีเงินหนึ่งล้านล้านบาทให้รัฐบาลถลุงไหมครับ วันนี้เป็นไงครับเศรษฐกิจดีขึ้นไหม ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นไหม โควิด ป้องกันได้ไหม ไอสัตว์หนักกว่าเก่า <laughs> ใช่ไหมตอนนี้ทะลุแสนแล้วใช่ไหมครับ เออ เนี่ยรัฐบาลเคยคิดจะรับผิดชอบไหมว่า มึงจะเอาอะไรประชาชนก็ไม่เคยขัดนะ มึงจะออกพรกฉุกเฉินประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ขัดขวางมึงมึงจะกู้เงินประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ขัดขวางมึงจะแจกเงินมึงจะชิมชอบใช้มึงจะเหี้ยอะไรประชาชนก็ไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะไปอะไรมึง แต่มึงก็แก้ปัญหาเหี้ยอะไรไม่ได้เลย นะโต ตู่เคยรู้สึกอายไหมตู่ ตู่ไม่ได้มืออาชีพเลยนะ ตู่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะ นะแต่ตู่ก็ยังจะอยู่ยี่สิบปีไงตู่ ตู่อยู่ถึงอ่ะ <laughs> ตู่ เราอยากเห็นตู่เต้นตอนวันพุธอีกอะตู่ ตู่เต้นให้เราดูหน่อยได้ไหม เพื่อประชาชนจะมีอารมณ์ดีนั่งดูทุกวันพุธรอชมการถ่ายทอดของตู่ <laughs> นะ อ่า ตู่ตัวเอง เขาอยากดูตัวเองเต้นวันพุธอีกอะ สี่โมงเย็นนะครับ นะ ตอนนี้ตู่กำลังจะ กู้เงินอีกเจ็ดแสนล้านเหรอจ๊ะตัวเอง แล้วตู่คิดจะชดใช้ไหมจ๊ะ วันที่ตู่ไปแล้วเนี่ย ตู่เคยคิดไหมว่าลูกหลานจะอยู่กันยังไง และที่ตู่ผ่านไปเนี่ย <laughs> นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะปีก่อนนู้นนะตู่นะ ปีหกสามใช่ไหม ตู่ก็ผ่านไปแล้ว สามจุดสอง ล้านล้านนะครับ ปีหกสี่ที่มาถึงครึ่งปีแล้วนี่นะ ตู่ก็ มีตั้งงบไปนะครับ สามจุดสาม ล้านล้านนะตู่นะ แล้วตู่ก็มีพรกเงินกู้อีกหนึ่งล้านล้านนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ตู่กำลังจะ ผ่านงบประมาณปีหกห้าตู่ก็กำหนดไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านนะ แล้วตอนนี้ตู่กำลังจะออกพรกเงินกู้ เจ็ดแสนล้านนะ ตู่เคยคิดไหมว่า หนี้สินเหล่านี้ ลูกหลานจะต้องทำยังไง ใครจะเป็นคนมาตามเช็ดขี้ที่ตู่สร้างทิ้งไว้ ตู่เคยคิดไหมครับ ตู่เคยนอนทบทวนไหมว่า ตั้งแต่ตู่เข้ามาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ย ตู่ได้ทำความชิบหายอะไรไว้บ้าง อะไรที่ตู่คิดว่าเป็นผลงานที่พอจะคุย เรื่องมาโม้ให้ประชาชนฟังตู่ลองคิดมาสักเรื่องนี้ว่า นี่คือผลงานที่ตู่ภูมิใจสุดเลยไม่เอานะถ้าตู่จะมาพูดว่าเลือกสงบจบที่ตู่ไม่ใช่นะครับ สงบแบบนี้เราไม่เอานะ เออ นะ เออให้ผมอยากให้ตู่นะได้ฉุกคิดบ้างว่าเฮ้ยวันนี้ ตู่กู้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 เนี่ยตู่เคยคิดบ้างว่าใครจะใช้ เออ <laughs> นะ ช่วยบอกนะว่าตู่กู้มาขนาดนี้เนี่ย เคยคิดบ้างไหม ว่าลูกหลานจะอยู่ยังไง และใครจะต้องมาตามชดใช้เนี่ย เออตู่เคยคิดบ้างไหม เออเคยห่วงไหมว่าลูกหลานจะลำบากเนี่ย หรือว่าถ้ากูไม่กู้แล้วใครจะกู้อีก <laughs> อย่าพูดนะตู่นะกูจะอ้วก เออ